สวัสดีค่ะ มีรถอีโคคาร์ห้าประตูสภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ ห้าพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้แม็กลายสวยเลยนะคะ Suzuki Swift เครื่องยนต์ พันสองร้อย เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ ห้าพัน บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถอีโคคาร์ห้าประตูสภาพสวยๆนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ รถสีแดงสีสวยมากๆเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ รถคันนี้ ข้างในแอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เบาะนิ่มมากๆเลยนะคะ สภาพดีพร้อมใช้งานค่ะ ขับง่ายมากๆเลยนะคะ ประหยัดด้วยค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Suzuki Swift เครื่องยนต์ พันสองร้อย นะคะ เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ